พระอริยสงฆ์รูปที่หนึ่ง หลวงปู่เสากันตสีโล วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เสากันตสีโล ท่านเป็นพระปรมาจารย์กรรมฐาน ผู้ที่มีอัธยาศัยน้อมไปในทางสมถวิปัสสนา มีความเพียรเป็นเลิศ ภูมิจิตกว้างขวาง มีเมตตาเป็นสาธารณะ สุขุม พูดน้อย ใฝ่ใจในธุดงควัตร หนักแน่นในพระธรรมวินัย ชอบวิเวก ไม่ติดถิ่นที่อยู่ ราวปีพุทธศักราช 2434 ท่านหลวงปู่เสาได้เที่ยวธุดงค์ผ่านหมู่บ้านคำบง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เทศนาสั่งสอนท่านพระอาจารย์มั่น สมัยยังเป็นฆราวาส จนเกิดศรัทธาเลื่อมใสติดตามออกบวช จุดนี้เองจึงเป็นเหตุแห่งความยิ่งใหญ่ของวงพระกรรมฐานตราบจนทุกวันนี้ ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2404 ที่บ้านคาโคม ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นบุตรของนายทาและนางโม่ ปีพุทธศักราช 2422 ท่านอุปสมบทเป็นพระมหานิกายที่วัดใต้ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้ฟังธรรมจากท่านเทวธรรมีม้าว แล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ขอฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านได้ทำการญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในปีพุทธศักราช 2432 ณ วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูทาโชติปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ศรีทาชยเสโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ราวปีพุทธศักราช 2459 ท่านได้บรรลุธรรมที่ถ้ำจำปา ภูผากูด ตำบลหนองสูง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร โดยมีท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นศิษย์ติดตามและเป็นสักขีพยานในการบรรลุธรรม ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ณ วัดอมาตยาราม นครจำปาสัก ประเทศลาว ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2484 สิริอายุได้ 82 ปี 3 เดือน 1 วัน 62 พรรษา